โอเค นะครับ ไปเรียบร้อยอ๋อใส่แมสก่อนนี่โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้เราจะพาไปดู บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะครับ MG HS หนึ่งคันนะครับ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศกันว่าที่ปรึกษาการขายเนี่ยนะครับ จะทำอะไรบ้างในวันส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เชิญครับผม ไปแดม <laughs> อันนี้นะครับเราก็มาถึงที่โชว์รูม MG สุขุมวิท หกสิบสอง แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป เอ่อเตรียมรถกันก่อนนะครับ เวลาผมมาทำงานนะ ก่อนส่งมอบผมก็จะเผื่อเวลานะครับ ก่อนนัดลูกค้าเสมอ อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาถ้าเหลือเวลานะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ผมผมก็จะทำการตรวจรถอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนส่งมอบ เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรที่เราเช็คไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเช็คซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ เวลาส่งมอบเนี่ยนะครับ เราจะได้ มีความพร้อมสูงสุดด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะต้องส่งมอบรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยนะครับ ผมก็จะเตรียมเรื่องของเอกสารทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องเซ็นเอกสารอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คอะไรวันนี้บ้างนะครับ เราจะเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนเลยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของการตกแต่งรถทุกอย่างนะครับ ผมก็จะทำการตกแต่งให้เสร็จนะครับ ก่อนอย่างน้อย สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแต่งนะครับ หรือฟิล์มต่างๆนะครับ อุปกรณ์ของแถมนะครับ เราก็ต้อง checklist ให้ครบทุกอย่างเลย จริงๆอะทุกอย่างรถอะมันเสร็จแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่วันนี้เราก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนล่วงหน้าที่ลูกค้าจะเดินทางมาถึงเรานะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบในวันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะฮะเพราะว่า ร้อนหายใจไม่ออก นะครับโอเคนะครับก็เป็นการส่งมอบรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ จี เอช เอส นะครับ ก็ลูกค้า happy ครับเรา เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าคนเรากว่าจะออกรถได้หนึ่งคันนะเนาะนะกว่าจะเลือกออกได้กว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเราต้องเตรียมการทุกอย่างให้เรียบร้อยเนาะ นะครับแล้วก็ครั้งหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้าผมจะทำคลิปอะไรดีแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> อย่าลืมนะครับเพราะโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับเราเลือกให้คุณแล้วครับผม